โดเรมอนมีหู เหมือนปะ
เหมือนเลย แต่ว่าอ้วนไปหน่อย โดเรมอนไม่อ้วนขนาดนี้
<laughs> ไม่ต้องบอกว่าไม่หัวเล็กขนาดนี้
วันวันก็เอาแต่เพ้อถึงเธอ รู้ดีว่าได้แค่ฝันละเมอ ภาพเธอมันยิ่งชัดเจนชัดเจน
เราใช้สเต็ปในการลัดคลิป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราขึ้นไป จบบนนะ โดนคีบระวังตายนะทุเรน เลือดเหลือแค่นั้นไม่กลับอ่ะมันขึ้นไปนะมันขึ้นไป
โอเคเรา
หรือเปล่าวะ
ชิดป้อมละ
ใช่ใช่มันขึ้นไป
โหเลือดครึ่งหลอดเอง
มา มามาเอามาเอา โอ้ยไม่โดนมันเฉียดแม่ง
ฟอเรน เรียบร้อย first blood โดน
ตายตาย
ตันนานเลยล่ะ <laughs> ไม่ได้ขยับ
อย่างแม่น คือแบบ แต่แกไม่คิดว่าจะมันแบบไม่คิดว่ามันจะกลับมาด้วยแหละดีนะตักผิดเสื้อ
อุ้ยเอลสู
มีเหวอเมื่อกี้มีแบบมีร้องกรีดอะ
สูมันไส้สูมันไส้ อุ้ย
โอ้ย
ตีแด้ปาหอกใส่หน้าแล้วเราเลี้ยวเวล4แล้วด้วย ไฟนี้ชนะไม่ยาก ปาหอก 100% แต่ว่า damage ไม่พอ
โอ้ไม่โดนอุ้ยขอโทษขอโทษ
อุ้ย ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนอุ้ยช่วย
โอ้
อุ้ย
จังหวะนี้ฟอร์เรนมาแล้วฮีโร่ของเรา
จังหวะนี้ครับมุมกล้องจับไปที่ฟอร์เรนปลาดอกว่าว
เก็บสีเลยเพื่อนเก็บ ดอกว่าวขาดตา
เดี๋ยว
นายไม่เหลืออะไรแล้ว นายไม่เหลืออะไรแล้ว เขิน
เฮ้ย
มีเขินอะ
ปลาดอกว่าวแต่ยังรอดมาได้วะ
เฮ้ยเขาเปิดไมค์แล้วแต่เขาไม่เปิดเขาทำไมไม่ได้ยินวะ
น่าจะไม่พูด น่าจะเขินอยู่
น่าจะเปิดทีมเล็ก กำลังแบบ คิดอยู่เอ๊ะ มันขึ้นมานะ
มาแต่กระสุน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้โดนล็อกได้เลยไม่ ยังไม่นะ
เพย์เซฟสุดๆแล้ว
1-2แล้วอะ
ไม่อยู่ในพุ่มเหรอ แล้วอยู่ไหน
กำลังขึ้นไปอ่ะ
ระวัง ปาโดน
อุ้ย3 4บนข้างบนอย่าถอยถอย
เราน่าจะตายแหละ
ดีแจไม่ดีแจ ช่วยเพื่อนด้วย
โอเค ตาย
ไม่อย่าทำเพื่อนอย่าทำ ไม่มานี่เออ
แล้วโชว์พลังแห่งแขนใหญ่
เอาให้หมดเอาให้หมด
สับก็สับไม่โดน
ไม่บางก่อนบางก่อนไม่ อย่าตายอย่าตาย
เดินบังให้เลยเมื่อกี้ เอ้าไอ้สูไม่มี skill หนีแล้ว
อย่าทำเพื่อนผม โคตรเสียวโคตรเสียวเออเล่าตาย
โคตรเสียว โคตรเสียวอย่างนั้นหรือ
นี่อะไรวะ เอ้ยมันเป็นคำพูดที่แบบ
<laughs>
อย่าคิดอย่างนั้นดิ
ไม่คิดไม่คิด
ไม่ดีแจโดน
ระวังนะตัวลำจับ
ไม่กลัว
ปาหอกไปแล้ว100นี่ไง
ไอ้เชี่ย อือหือถ้ามีเลือดมากกว่านี้นิดนึงนะ
เรายิงอยู่เราตามยิงอยู่
เขาเรียกนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเราคือการเสียสละให้เพื่อนคิวไง
วิ่เกือบโดน
แผล แผล แผลชิบหายเลย
นี่เพื่อน
เสียสละ
เรา
ไอ้งงก็บอก
ไม่เมื่อกี้นะมันลง skill ใส่เธอหมดเลยนะ ถูกแล้วแหละ
ใช่ใช่
มาเพื่อน
ก็มาแล้วต่อไง
เรามาซ้อนอยู่เอาแดงมัน เฮ้ย ให้ดีๆไม่เป็น
เอาบอลได้ปะ
ได้
ไม่เอา
อะไรเนี่ย
ขอโทษ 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 ไม่น่าเลย
เริ่มตีแรงขึ้นหน่อยเข้าทีละ300
ขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น ไม่นะ ไม่นะกำลังไปแข็งใจไว้
ฟึบ เราใช้ skill play ในการหนีออกมาแล้ว
ระวังโดนระวังโดนซูม มันซูมแล้ว
ไม่ถึง ระยะพันหลาซูมไม่ถึงแน่
ไม่อยากให้เพื่อนโดนยิงต่อหน้าต่อตา
ฟลอเรนติโน นายขึ้นไปบนได้แล้ว หวัดดีแพนด้าเพื่อน love ครึ่งหลอด
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยไม่ขอโทษอย่าทำหนู ไม่มานี่
วิ
โอ้ไม่น่าฟิกเลย
อ้าว
เอามันวาร์ปกลับมา
อะไรเนี่ยเอเลนดอร์ในเมาเกาหรือเปล่า
อุ๊ยล่างไม่ล่าง
05แล้วเอเลนดอร์เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยพี่ฟอเรนโหดเกิน
อุ้ยฟอเรนแอบเขิน
โอ้ยเนี่ยเมื่อกี้แม่งไม่มองไม่เห็นเอลสุ เอาล่างไหม เอาล่างกันเถอะ
ได้ เดี๋ยวเก็บมังกรเล็กแป๊บนึง จึ๊กจึ๊ก โอเคเริ่มแรง
เดี๋ยวเราซ้อนให้มันไม่ให้มาให้
แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันมาจากไหนเนี่ย
ไม่ออกไป
อ๋อ
ออกไป ไม่มันแค่นี้เอง ไม่ไม่ขอโทษ ไม่ ไม่อย่าทำอะไรฉันไม่จะตายแล้ว
เนี่ยคือเมื่อกี้เรายืนตีคลิปอยู่ตั้งนานนะไม่เห็นมันออกมา
สมน้ำหน้าลำงั่ง
เนี่ยมันยืนอยู่ตรงเนี้ย ยืนมัน
เราขอโทษเราไม่ได้เช็คพุ่มให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผิดที่เราเอง
ว่าอะไรแพนด้าใจเย็น
มันอยู่ในพุ่มใช่ไหมดีเจยอง
ไม่เจอ
เคลียร์ล่างเสร็จไปออกกลางกัน
โอเคครับ เคลียร์ไวมาก
กำลังไปคะ มาดึงให้แล้วมาดึงให้แล้ว
เดวอลเลอร์ฮุกโดน
โดนคะ
ปาสามลูก
ไหนไม่มีใครมาคะ ไม่ไม่ ไม่โดนล็อกได้เลยไม่กดโล่ให้แล้วไม่ทำอะไรไม่ได้เลยไม่เสือฉันกำลังจะตายไม่ขอโทษ ทำไมไวๆจังวะ โซซัน
ปาก <laughs> โดนเท่ากับตาย
ขอโทษนะที่ขี้ไวๆนะ
ไม่อะไรหรอกเฮ้ยหลบ ให้เพื่อนบังให้
เอาล่อไปแล้วเอาล่อนายจะออกยังไง เราออกโอเค โอ้ย ทำไมตายอ่ะ
โดนอันติฟิกเกอร์
ดีแจ พิมพ์มาก็ได้นายได้ยินเราไหม
ไม่ไง <laughs> พวกนายทำอะไรอ่ะไล่กันตั้งนานเรามาตีแค่ทีเดียวเอง <laughs>
เอลสุอยู่เนี่ย
เอ้า อุ๊ยตกใจ
เฮ้ย
นึกว่าลำแย่งของ
โอ้โห ตกใจนึกว่าอารมณ์ได้ไอ้บ้า
เป็นเวลาเดียวกับที่เราตีคลองเสร็จพอดีอ่ะ
วูบอะวูบ แบบใจวูบอะใจวูบ อยู่ๆใจก็วูบไปแล้วแบบ แบบอยู่ๆไม่ก็ได้ได้ไงวะ
มาใครจะเป็นผู้โชคร้ายเดินมา
แป๊บนะเดี๋ยวดูให้
อารัม เอลสุ
เอาปะตัวเนี้ย
ฟิวฟิวเรียบร้อยโดน
มา มันล็อกยังวะ
ฟิกเกอร์ไปแล้ว
ได้เพื่อนรัก โอ้
อุ้ย
ย
หนีไวหนีไว
เอาป้อมตีป้อมตีป้อม ถ้าเธอรักฉันจริง
ปาก <laughs> เอลลอ
ได้โปรดให้ฉันใจ ไม่มันไม่ขอโทษที่ดูดไม่ได้ตั้งใจ
ถูดแหละดีแล้ว
ไม่งั้นถ้าเราดูดแล้วมันโดนอารัมด้วย ออกมา ถึงเพื่อนเราเองแล้ววะ
ถ้าเป็นเดเวลเลอร์ในเกมฮอนมันดึงได้นะ
โดนได้เพื่อนรัก
เอ้าผมเป็นคิว
โดนได้ไงวะ
อะไรเพื่อนจะบอกนะว่าเคยเล่นฮอนเหมือนเรา
เราไม่เคยเล่น
มันเล่นแต่มันเล่นโง่
เดเวลเลอร์เหรอ
อ๋อมันเล่นตัวเกมโง่หมดเลย
ผมเล่นในสตอมเออเขาเล่นเขาชื่ออะไรว่าแฮมเมอร์แฮมเมอร์ตอมแฮมเมอร์แฮมเมอร์
แฮมเมอร์สตอมปะเออตัวสื่อค้อนอะ late game
อ่ะรู้จักแต่ทอดิ
โอ้ยไม่โดนไม่โดนขอโทษ ขอโทษ
late game late game คือพระเจ้า
โดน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 เอลันดอร์
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอาล้างอ่ะยังไม่ล็อกนะยังไม่ล็อกนะยังไม่ล็อกยังไม่ล็อก
ตาย อุ้ย
เฮ้ยโดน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 แพนด้าแพนด้าแพนด้า
ขอโทษครับเมื่อกี้ใครโดนล็อกไม่รู้อะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โดน damage ล้อเลี้ยว
ไม่อย่าทำเพื่อนเราเพื่อนเราจะตายเออไม่แพนด้ากลับมานี่เอ้า ไม่ให้กลับออกมาออกมาแบบนึง
เฮ้ยบอก
อีก2 วิ
แป๊บนึงแป๊บนึงรอครับบอกครับบอก
เฮ้ย
เอาอันนี้แจ้
เอาไอ้เหี้ย
อุ้ยถ้าหลบได้เมื่อกี้เท่เลย
โอ้ยโดนยิง
มึงโดนอะไรนะ
ตีบ้าน มาเล่นตีบ้านกันเพื่อน
มาเปิดไมค์ตอนจะจบเกม
พ่อมันตีอะไรเนี่ย
โอเค ตึงนะ
โอ้คนมาแบบ70 ดาวแล้วพอแล้วเราเลิกเล่นละเราพักแล้ว
หักจริงๆนะ
ขอบคุณที่แบกนะฮะ
โอเคซีซั่นนี้เอาแค่70เหรอ
ใช่ เราขึ้น70ครั้งแรก เราไม่เคย100 ดาวหรอก ไม่กล้าอวดคนอื่นว่าตัวเอง100 ดาว <laughs> ไม่เคยขึ้น
จริงเปล่าเนี่ย
จริงเราไม่เคยขึ้นทำไมอ่ะ เราเล่นดีเกินไปจนน่าตกใจอ่ะ <laughs> หยอกหยอกหลงตัวเองอีกแล้ว
ไม่คือ มันก็เล่นดีอ่ะ เออมันคือฝีมือแบบนี้มันก็เล่นได้100 ดาวอ่ะเล่นเรื่อยๆ
ไม่มีเวลามากค่ะ